ใจฟูสตอรี่คือหนังรักโรแมนติกที่จะเล่าเรื่องราวของตัวละครผ่านสถานการณ์ที่ทุกคนล้วนต้องกักตัวห่างไกลจากคนอื่นๆ
ปกติเวลาเราจะนัดกินข้าวกับเพื่อนเมื่อก่อนเราคงแบบไปร้านอาหารได้เลยอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะนัดเดทกับสาวอะ
แล้วนี่มึงจะไปไหนเนี่ย
ไปดินเนอร์
ดินเนอร์ที่ไหนมึงวะ ร้านเขาเปิดให้มึงนั่งกินแล้วเหรอ
เป็นแบบอีกซีนหนึ่งที่แบบเราหากิจกรรมทำร่วมกันแต่ว่ามีระยะห่าง
พอมันมีเงื่อนไขของระยะห่างอะไรเงี้ยทีนี้วิธีการก็ต้องเปลี่ยนหมด
แล้วมันก็เริ่มมีข่าวมาอยู่คนแบบอยากนัดเจอกันต้องแบบไปอยู่ในลูกบอลนะเฮ้ยซิดนี้มันแปลกดีว่ะ
จึงเกิดเป็นซีนออกเดทน่ารักน่ารักให้ใจฟูแบบนี้
ซีนที่โรแมนติกที่สุดยังไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ในลูกบอลพลาสติก
ก็เป็นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักก็วิ่งเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เบื้องหลังเล่นเอานักแสดงปอดแฟบกันเลยทีเดียว
ฉากน่ารักอยู่ในกล้องแบบโอ้ดูโรแมนติกดีจังแต่พอจริงๆแล้วมันตะกุกตะกักนะคะ
ความน่ารักมีน้อยมากครับ
เพราะว่าลูกบอลมันเข้ายากมากเลยนะเราต้องปีนออกแล้วก็ปีนเข้าแล้วก็ปั๊มลมปั๊มลมปั๊มลม
เสื้อผ้าหน้าคอนแทคเลนส์ก็แบบแห้งหมดแล้ว ไอ้จังหวะที่มันออกมาจากลูกบอลนะมัน เยี่ยมใจฟู
ใจฟูสตอรี่ 11 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์